สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวในครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณพิงค์จะทำ สลัดมักกะโรนีเดี๋ยวโชกาซางเขียว เมนูนั่นนี่เมนู
ポテトサラダ。
อ่ะ ポテトサラダ ก็คือสลัด potato นี่แหละค่ะ คือ potato ก็คือมันฝรั่งนะคะ คือเราจะมีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวคุณพิงค์จะให้ดูนะคะ มาดูกันค่ะ ทุกๆคนเราต้มมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเราปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาผ่าครึ่งเป็น4ส่วนนะคะ แล้วเราก็ต้มไข่เราจะมาปอกนะคะ แล้วก็จะมีหอมครึ่งหนึ่งหอมหัวใหญ่นะคะ หอมน้ำแล้วแตงกวา แล้วก็จะมีแครอทเรามาดูกันนะคะ เราจะทำยังไง ค่ะลืมบอกไปนะคะ ทุกๆคนเราจะใช้แอปเปิลครึ่งลูกนะคะ เราก็มาหั่นอย่างนี้ แล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เดี๋ยวคุณพิงค์หั่นอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งคือ อุปกรณ์เรามีอะไรมั่งก็มีเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ จะมีแตงกวาแล้วก็แครอทนะคะ หอมหัวใหญ่ซึ่งเป็นหอมน้ำนะคะ หอมที่แบบทานกับสลัดนะคะ ไม่ใช่หอมแบบมันจะถ้าไม่ใช่หอมน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้แบบฉุนกลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็ไข่ เดี๋ยวคุณพิงค์ทำเครื่องอะไรเรียบร้อยเอามะนาวเราลืมมะนาวไปด้วยนะคะมะนาวค่ะ จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าวิธีทำมันทำไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากค่ะ มาดูกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราต้มมันได้เรียบร้อยแล้วก็เราจะมาโขลกอย่างนี้ให้มันเย็นนะคะ แล้วคุณพิงก็หั่นแตงประมาณนี้ค่ะ ต้องได้2ลูกนะคะ แล้วก็
玉ねぎ
ทามาเนกิก็คือหอมหัวใหญ่เราก็จะมาเทออกแล้วก็บิดน้ำออกนะคะ มาดูกันอีกทีนึงค่ะ เอาละค่ะเมื่อกี้ก็เอาหอมหัวใหญ่ไปบิดน้ำออกนะคะ ก็จะมาเทใส่มันฝรั่งค่ะ มาเทใส่มันฝรั่งนะคะ เราเทใส่มันฝรั่งค่ะ บิดเอาน้ำออกนะคะ ทุกๆคน โอเค อีกนะ
はい。
โอเคเดทแล้วก็
それから今度人参を刻んで。
ใช่รอแป๊บหนึ่งนะคะ
塩コショウ。
ชิโอโกโชก็คือเกลือกับพริกไทยดำนะคะ ใส่ไปนะคะ เราจะรอชิมกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนคะที่หั่นแครอทนะคะ
さっきこれ入れなきゃ。
เราจะมาใส่ในน้ำที่เราต้มไว้ให้มันนิ่มนะคะ ทุกๆคน
ちょっと混ぜといて。
ต้มให้นิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาหั่นแตงอีกทีหนึ่งแตงยังไม่เสร็จแล้วค่ะทุกๆคน ทุกๆคนเมื่อกี้เราก็ต้มแครอทแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ มันนะคะ ใส่รวมลงไปกับมันนะคะ รวมกันนะคะแล้วก็จะ มาคนแล้วก็จะไปผึ่งให้มันหายร้อนนะคะทุกๆคนこれでしょうかさん
そうそう。
これนะคะเดี๋ยวเรายังหั่นพวกเครื่องเคียงยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยเริ่มสีสวยแล้วนะคะทุกๆคนให้โดโซกาซังเดี๋ยวเราก็จะมาหั่น แอปเปิลนะคะ แอปเปิล โอกาซังこれ見たいนะ
はい、リンゴそれでいい。
はいค่ะเราจะหั่นลิงโงะลิงโงะก็คือ แอปเปิลนะคะครึ่งลูกนะคะ เราจะเป็นโอกาซังบอกว่าให้เป็นจุมบังจุมบังแปลว่าตามลำดับนะคะ วันนี้เราทำสลัด potato ก็คือ สลัดไอ มันฝรั่งค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เล็กๆค่ะ โอ้เละไปเลย ยังไงเราก็จะให้มันเละอยู่แล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ
行ってしまった。
はいโอเคค่ะทุกๆคนคะเรียบร้อยแล้วนะคะคือคุณพิงค์หั่น
何これ。
อะไรนะแอปเปิลแล้วก็แตงกวานะคะแล้วก็หั่นนี้เสร็จแล้วก็จะมา มะนาวนะคะ
はい、レモン絞って。
ค่ะ จะใส่เลมอนนะคะ โอ้ มากเลย ลูกเบลอเบล่าเลยค่ะ โอเค โอเคแล้วค่ะได้แล้วค่ะ ค่ะทุกๆคนก็ มันฝรั่ง กับหอมหัวใหญ่กับแครอทก็เย็นแล้วนะคะได้ที่แล้วเราก็จะมารวมใส่ที่เราหั่นไว้เช่น แอปเปิล แตงกวา แตงกวานะคะ คนก่อน เยอะไปป่ะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ คนค่ะคนคนเข้าไป คนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะเราจะใส่ไข่ค่ะ โอก้าซัง卵入れますはどうですか
はい、入れていいです。
はいถามโอกาซังว่าใส่ทามังโงะก็คือไข่เลยได้ไหมคะโอกาซังบอกว่าใส่เลย ไข่ที่คุณพิงหั่นไว้นะคะ
そうそうそう。ハムキラならだな。
มาดาฮัมมาดา ลืมไอ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หั่น บ้านเราก็เรียกอะไรเขาเรียกญี่ปุ่น เมืองนอกเรียกฮัมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน โอกาซังกำลังไปเอาในตู้เย็นอยู่ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยว
3本。
โอเค เดี๋ยวหั่นอันนี้ใส่อีกนะคะใส่เพิ่ม อันนี้3อันค่ะ โอกาซังบอก3อัน นี่ค่ะ
3本。
โบนานี่
ポールウィンナー。
วินนา3อันนะคะเดี๋ยวคุณจะหั่นนะคะ ความเร็วรวดเร็วนะคะหั่นพร้อมกันเลยค่ะทุกๆคน เพื่อความรวดเร็ว เสียวเอานิ้วเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็ เสียวนิ้วค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ นี่กันนะคะ โอเคค่ะ คนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ โอเคโอกาซังこれあと順番彼氏ですか？
今度、
うん。彼氏。
お砂糖ちょっと出して。
お砂糖。
うん。
どんな砂糖ですか？
白い砂糖でいい。
白い砂糖ね。ก็คือเดี๋ยวใส่น้ำตาลนะคะ ทุกๆคนโอกาซัง見てください。これくらい
わあ、
一歩おいす
はいはい、その。
ประมาณนิดนึงปลายช้อนโต๊ะนะคะ ทุกๆคน
それは、そのお砂糖はあれや。
ซาโตะนะซาโตะ
普通のお砂糖と違うよ。
ซาโตสีขาวคือไม่เหมือน
はい。
น้ำตาลธรรมดานะคะ ちょっと待って
ちょっとあんま混ぜたらあかん。
これはカレシ
からし。
คาราชินะคะ
うん。
คาราชิคาเรชิจะないいっぱいですか
<laughs> いっぱいもしたら辛うって食べれへん。
見てดูนะคะ
はい、そんなもんでいいです。
これねถ้าใส่เยอะก็จะเผ็ดค่ะโอกาซังบอกนะคะ
そして今度マヨネーズ。
เดี๋ยวใส่มายองเนสนะคะ
あ、一つ持ってこんと足りんやろ。あれ持ってけへんかった。
โอกาซังมายองเนสเซมบูเดสกะถ้าบุงเซมบัวนะ
全部入れて足らないと思うから
ต้องใส่เยอะๆนะคะมายองเนสค่ะ
持ってきた。
จะได้อร่อย นี่คือไม่น่าจะพอค่ะโอกาซังกำลังไปเอาอีกอยู่นะคะมายองเนสค่ะมายองเนส
よいしょ。
โอกาซังย่อยโฉมมาแล้วค่ะให้มาค่ะมา
それ、あれがついてると思うよ。
ベルマーク。
ベルマークが。それかお塩ちょっと。
โอกาซังโมยไก
はい、そんなもんでいいでしょう。
โอเคค่ะเอาหัวลงนะคะ ใส่ชิโอโคโชก็คือเกลือกับพริกไทยดำเพิ่มค่ะ เติมรสชาตินะคะ ให้คนกันให้เข้ากันนะคะ นี่คือโปเตโตซาลาดะ คือภาษาไทยก็คือ
肉ってなんで肉？
ภาษาไทยก็คือมันฝรั่งบดนะคะ ทุกๆคน
あ、これベルマークついてないね。
โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันโอกาซังอาจิ
あれ見て。見てみよ
โดเดสกาคุเรนี่เข้ากันแล้วนะคะสวยแล้วนะคะทุกคน
う。良さそう。良さそう。
อู้ดูน่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะโอ้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ
もうそれでいい、それでいい。
โอเค
あんまり混ぜ
ไอเท
散らかしたらあかん。
こんなん。
เอออีกไป
うん。
ชิมแบบนี้นะคะ
これでいい。
แล้วก็ล้างมือค่ะแล้วก็สั่งเทอะไรเจ๊
ちょっと辛かった。
อะไรกันตันอะไรคุณนายโยชิ
うん。あ、レモン入れんて。
อามาดะโอ้ทุกคนคะลืมเลมอนค่ะ ลืมมะนาวค่ะโอ้วุ่นวายหมดเลยนะคะโอกาซามิเต
うん。全部いいわ。
เซมบูอู้เซมบูอีไปยอ ฮัมบุญฮัมบุญ
うん。
โอกาซาบอกให้ใส่หมดไม่ได้ค่ะเปรี้ยวคุณพิงไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ
はい。
ลืมเลยค่ะลืมเลมอนลืมมะนาวค่ะ อ้าว บูคุณนิซังโดโซ try <laughs> โอเค try เอา
パン焼きたいんやけど。
spoon
あ、焼こうか。
はいคุณนี่
ちょっとでまだいいか。
どうですか
お母さん、上の乗っけやなあかんで。
うん。
โอเค our taste もっと
ペッパー欲しい俺。
pepper
うん。
โอเค คุณนี้ต้องการ พริกไทยดำอีกนะคะもっと欲しい
わかんない。
もうそんなもんでいいよ。
そんなもんでもの。
โอเค
うん。
โอเคว่ะโอเคเดท โอเคค่ะ โอเคเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ในครัวเราก็มีอยู่3คนนะคะ จริงซังนินเนี่ยสืออีมา
はい、そんなもんでいい。
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
あんまそんなもん混ぜんても
เดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะ
混ぜ散らかしたら。
โอเคค่ะ เอาละค่ะทุกๆคนก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสลัดโปเตโต้ก็คือมันฝรั่งบด ซึ่ง ทำให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ง่ายมากแล้วก็อร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มากค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคุณพิงและก็โอกาซังนะคะโอกาซังอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ โอกาซังอยู่ฝั่งนู้นนะคะก็ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามคลิปของคุณพิงค์ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้คุณพิงค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
もうパン焼きってんのは違うかな。
อ่ะโอกาซังมาแล้วค่ะโอกาซังมาแล้วค่ะโอกาซัง <laughs> บ๊ายบาย